สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเก็บลูกพลับกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวลาตอนผมเดินออกมาแล้วก็ผมได้เดินแล้วก็ชนกล้องโทรศัพท์นะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นวิวตอนผมขึ้นไปบนต้นลูกพลับนะครับ ผมก็ไปเก็บลูกพลับบนต้นลูกพลับที่สูงๆนะครับ พ่อแม่บอกให้ผมขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผมเลยแอบถ่ายนะครับ ก็โดนแม่ด่าว่า ทำไมไม่ทำงาน มัวแต่ถ่ายรูปลงโซเชียลเนี่ย ผมก็เลยว่า แม่ครับ ผมไปเรียนมาแล้วก็เลยอยากถ่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่ผมใช้ไม้ครับ ผมเรียกว่าไม้วิเศษนะครับ ดึงลูกพลับออกมาเพื่อใกล้ๆ เพื่อจะได้เก็บได้นะครับ ก็ผมใช้มืออีกข้างหนึ่งถือโทรศัพท์ แล้วก็มืออีกข้างหนึ่งจับไม้นะครับ มีจังหวะนี้นะผมเกือบตกลงไปนะครับ แต่ผมก็ยังไม่ตกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เราจะเป็นการที่แบบเราจะเลือกลูกที่สวยๆนะครับ ก็ลูกที่เน่าเราก็จะไม่เอาชิ้นแบบนี้นะครับ เราก็จะเลือกเอาแบบลูกสวยๆส้มๆ แล้วก็เหลืองๆนะครับ แล้วก็ลูกที่ดีๆนะครับ หลังจากนั้นก็เอาใส่ในกระเป๋านะครับ ก็จะเป็นกระเป๋ากระสอบที่ทำขึ้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวที่ตอนผมถ่ายเฉพาะลูกแบบสวยๆนะครับ ที่น่ากินน่ากินนะครับ แต่อันนี้ก็ยังกินไม่ได้นะครับ เราก็ต้องทำให้ เราก็จะเอาไปบ่มแก๊สอยู่นะครับ แต่อันนี้ก็เวลาตอนผมเอาไปใส่ในกระสอบนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยสวยนะครับ เราต้องเอาไปเช็ดให้สวยๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้ลูกแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นลูกที่สวยๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นลูกที่แบบสุกแล้วนะครับ สามารถกินได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่บางทีก็จะมีเน่าบ้างนะครับ เลยไม่กินนะครับ ผมก็เลยเอาทิ้งนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับ ผมก็ลงมาเก็บลูกแบบไม่ค่อยสูงแล้วนะครับ ลูกก็จะแบบประมาณตัว L เท่า L นะครับ เป็นลูกที่ต่างๆนะครับ ก็สามารถเก็บได้ง่ายเลยนะครับ ก็จะรีบเก็บนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตอนที่ผมถ่ายนะครับ ก็จะเป็นโฟกัสไปที่ใบไม้อย่างเดียวนะครับ ว่าไม่มีใครถ่ายให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่แบบสุกแล้วนะครับ สามารถกินได้นะครับ อร่อยมากเลยนะครับ สามารถทานได้เลยนะครับ ผมก็เลยชิมนะครับ แต่ก็จะมีความหวานนะครับ หวานมากครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบนะครับ ผมเลย หลังจากนั้นก็ช่วยกันแบกไปไว้ที่รถนะครับ ก็ผมไม่ได้ถ่ายตอนที่แบกไปไว้ที่รถนะครับ ก็งานเยอะเกินยุ่งด้วยนะครับ ไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ